สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่2สิงหาคม65เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นของเราวันนี้ก็คือ5กับ9ตัวรองก็คือ0กับ8นะคะ5กับ5 1 5 2 5 5 7 5 8 5 9 9 0 9 1 9 2 9 5 9 7 3ตัวก็5 9 1 9 2 6 5 7 9 9 8 0เนาะ หรือจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะ 0 8 8 0 0 5 5 0 0 9 9 0 5 9 9 5 5 8 8 5 9 8 8 9 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวรองก็คือ5กับ8นะคะ เราจับ6กับ8ให้นะคะ6 0 6 6 0 6 1 6 2 6 3 6 5 6 8มันจะมี64ด้วยเด้อมันเป็นเลขคู่นะคะ8ก็8 0 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 8 8 9เนอะเลขคู่ หรือจะจับ คู่ไขว้เอาก็ได้นะ3 6 6 3 3 5 5 3 3 8 8 3 8 6 6 8 8 5 5 8นะคะ3ตัวก็4 6 8 3 6 8 5 8 6แล้วก็6 8 9เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะวันนี้เลขมันมาแนวทางเดียวกันนะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็5กับ8ตัวรองก็คือ6กับ9เราจับ6กับ8นะคะก็6 0 6 2 6 6 6 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8เด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดเอานะ จับคู่ก็ได้5 6 6 5 5 8 8 5 5 9 9 5 9 8 8 9 9 6 6 9นะคะ5 6 8 6 8 9 5 8 0 7 6 9ต่อไปเป็น VIP ตัวเด่นก็คือ0กับ8ตัวรองก็คือ5กับ9นะคะ ก็จับ0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 09ด้วยนะ8 0 8 2 8 4 8 6 8 8 8 9 3ตัวก็6 8 0 0 9 8 5 8 0 5 8 9หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ8 0 0 8 8 5 5 8 8 9 9 8 9 0 0 9 9 5 5 9นะ จับเอาใหม่ก็ได้ วันนี้เฉพาะกิจกับ VIP พิเศษกับปกตินะคะคู่กัน หรือเพื่อนๆจะจับคู่4ตัวทั้ง4แนวทางเนาะ มันไม่ชัด นี่4ตัวทั้ง4แนวทางเนาะ เอามาซื้อด้วยกัน เพราะว่า5กับ8มันมาทั้ง4แนวทางมันจะต่างกันแค่6กับ9 0กับ9แค่นั้นเองเนาะ3กับ6สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ